มากันต่อนะครับที่ร้านนี้นะครับ ร้านที่น่ารักมากเลยสำหรับสายบัวบกโขดนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กับคุณเบียร์นะครับ คุณเบียร์สวัสดีครับ คุณเบียร์จากร้าน Have a Good Tree นะครับ ให้คุณเบียร์ได้ช่วยแนะนำร้านหน่อยครับผม
คือ Have a Good Tree ก็ส่วนใหญ่เราจะเป็นไม้โขดครับ ก็จะเป็นบัวบกโขด
ครับ
แล้วก็มะยมเงินมะยมทองครับ อันนี้ก็คือเป็นไม้หลักที่เราที่เราขายอยู่ตอนนี้
อ๋อครับ เพราะว่าเมื่อกี้เห็นแล้วโอ้โหน่ารักกันทุกต้นเลยนะครับเอ่อพวกนี้เลี้ยงยากไหมครับคุณคุณเบียร์โทษทีครับ
ครับ ก็ คือคือผมอะเป็นคนที่กลัวต้นไม้ตายเหมือนกันอ่าแต่พอมาเลี้ยงอันเนี้ยรู้สึกว่ารอด
ครับ อ่าครับ อ๋อ
<laughs> ก็รู้สึกว่าเขาอย่างไม้บัวบกโขดเขาไม้ถึกทนครับ
คือ คือ คือไม่ค่อยกลับดาว
ใช่ครับเขาเป็นไม้ถึกทนดังนั้นอ่ะเออก็แค่แบบรดน้ำวันละครั้งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยู่แต่ว่าเขาชอบแดดก็ให้เขา
ครับผม อ๋อ ต้อง
ได้เจอแดดบ้าง
ต้องอยู่แดดและน้ำต้องถึง
ใช่ครับแต่ว่าแค่
อันนี้อันนี้คือเป็น keyword เอ่อครับ
แค่ไม่แช่
อ๋ออย่าไปแฉะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ไม่แฉะใช่ครับ
ก็คือชื้นแต่ไม่แฉะอันนี้สำคัญมาก
ใช่ใช่
อันนี้เป็นเป็น key หลักของการเลี้ยงต้นไม้หลายๆต้นเลยนะครับครับอ่านะครับอ่าเดี๋ยวให้คุณเบียร์ด้วยช่วยพาชมหน่อยครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
ครับผม ก็คือถ้าอย่าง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 ก่อนที่ไปถึงตรงนั้นอ่ะมันก็จะเป็นอย่างเนี้ยที่เราจะเห็นคืออันนี้คือเป็นพวกหัวจากหัวแบบนี้แหละ
ครับผม ครับ อันนี้อันนี้คือคือเป็นหัวเลย
หัวบวบกโขดใช่ครับ
อ๋อครับครับ
อันเนี้ยถ้าเกิดว่าสายที่ชอบลุ้น
อ่า
อ่าก็จะเอาแบบเนี้ยเข้าไปไปปลูกได้เลยนะครับ
ครับผม
ก็ตอนนี้เขายังไม่มีราก
ครับ
ดังนั้นเราก็ไปทำให้เขาแบบไปชำด้วยทรายให้เขามีรากก่อน
อันนี้ก็คือไปไปปักลงในทราย แล้วก็ให้มันสูงประมาณไหนครับคุณเบียร์
ใช่ครับ ครึ่งหัวครับ
อ๋อครึ่งหัวนะครับอ๋อโอเค
อ่าแล้วก็สักประมาณอย่างน้อยสองอาทิตย์นะครับแล้วเขาก็จะจะแตกยอดออกมา
อ๋อ จะจะเริ่มมีรากออกมา
ใช่ครับอย่างอันนี้ก็คือจะเป็นมะยมหน้าตาก็จะเหมือน้เหมือนกับ
อ๋อครับ โอ ครับผม
ไดโนเสาร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> อ่านะครับ
เนี่ยครับเขาน่าคนที่ชอบใส่ไม้ไม้ขดแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยครับก็เอาไปปลูกแล้วเขาก็จะแตกยอดตรงนี้
ครับอืมครับครับ วิธีวิธีการไปชำก็เหมือนกันเลยวิธีการไปอยู่ตรงทรายทรายชื้นๆหน่อยไหมครับคุณคุณเบียร์หรือว่า
เหมือนกันเลยครับเหมือนกัน ถ้าถ้าถ้าอยากให้รากงอกเร็วก็ใช้ทรายเหมือนทรายปลูกบ้านเลยอะครับจนเขาเขาแตกยอดแล้วเนี่ย
ครับ อ๋อครับ อืม
ค่อยเอามาเปลี่ยนกระถางซึ่งก็จะผสมพวกดินปลูกเข้าไป
อ๋อ อ๋อครับ
ครับมันก็จะทำให้เหมือนเขาได้สารอาหารด้วย
พอพอเขาหมายถึงว่าพอเริ่มเริ่มมีรากแล้วเราก็ย้ายเขาไปปลูกในดินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอ๋อครับครับอ่า
ใช่ใช่ใช่ครับผม หรือบางคนถ้าจะปลูกใส่กระถางเลยก็ได้แต่ว่า
ครับ อืม
รากเขาอาจจะออกช้ากว่าชำทราย
เขาเรียกว่า มันยังแข็งแรงมันยังแทรกเข้าไปไม่พอมันยังแทงเข้าไปไม่ไม่พอใช่ไหมครับอ๋อครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับนะครับพอมันจะออกมาดังนั้นเนี่ย
ครับ
คนที่เขาชอบใบบกขดอย่างเห็นว่าทรงมันจะไม่เหมือนกัน
ครับผม
ถ้าเกิดว่าชอบที่แบบแนวยืดยืดยาวๆอันเนี้ยเอาไว้ในร่มได้เพราะเขาจะยืดตัวหาแสง
อืม อ๋อ ใช่เพราะผมจำได้ว่าผมเลี้ยงไว้เนี่ยเขาจะพยายามหาแสงเขา
ใช่
อ๋อเฉยเออไปไหนเลย
แต่แต่ถ้าชอบแบบทรงที่มันดูเป็นพุ่มหน่อยเงี้ยเอาไว้กลางแจ้งได้
ครับ อันนี้คือต้องอยู่กลางแจ้งถึงจะทรงนี้อ่าครับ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 
กลางแจ้งได้ทรงนี้หรือถ้าอยากให้เขาใบใหญ่หน่อยเงี้ย
ครับผม
ดูแบบเป็นอยู่ที่ใต้ร่มไม้
อ๋อ
มีแดดบ้างเจอกับธรรมชาติบ้างใบเขาจะใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ คือคือเป็นทิปส์ก็คือแล้วแต่เราชอบทรงใบแบบไหน
ใช่ ใช่ คือเราอยากได้ทรงแบบไหนเราก็ยกปรับเปลี่ยนเข้าไป
ไปจัดการไปจัดการธรรมชาติของเขาจัดการ
ใช่หรือถ้าเราดูเนี่ย
สิ่งแวดล้อมของเขา
เขาเราเห็นจะเห็นว่าหน้าเขาจะหันมาทางเดียวกัน
อ่าใช่ครับผม
เราก็จะหันหาหันไปทางทิศตะวันออก
อ๋อ
เพื่อให้หน้าเขาหันไปหาแดดทางทิศตะวันออกอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นน่ะความสนุกของการเลี้ยงบัวบกโขดก็คือว่าเราอยากให้เขาทรงแบบไหนเราก็ไปวางแสงแบบนั้น
อ๋อเพราะว่าเขา ครับ แต่อ๋อ
แล้วก็ขยับเขาเอาอะไรอย่างเงี้ยครับ
บางคนเพราะว่าแต่ละคนชอบฟอร์มไม่เหมือนกันใช่ไหมครับอ๋อนะครับคุณเบียร์นะครับอ๋อนะครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ แล้วก็
ฝั่งนี้ก็เป็นงานสานเหรอครับคุณเบียร์
ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้เราก็พยายามที่จะเนื่องจากมันเป็นงานต้นไม้ก็เอาไปพวก
ครับผม
งาน match งาน decorate แล้วจากพวกเราเนี่ยจึงร้านเราอยู่พนัสนิคมชลบุรีครับ
อืม อ๋อครับ
ซึ่งเป็นเป็นแหล่งผลิตงานจักสาน
อยู่แล้วอ๋อแล้วคุณเบียร์ก็ไปไปรับมาจากแบบชาวบ้านด้วยอะไรด้วยอย่างงี้ด้วยนะอ๋อครับ
ใช่ เราเราผลิตกับชาวบ้านเลยครับเรา adapt อย่างเมื่อก่อนอย่างพวกนี้เป็นงานตกแต่งฝาผนังอย่างเงี้ยครับ
ครับผม ครับ ครับ
เราก็ไปทำกับชาวบ้านเลย
น่ารักมากเลย
พวกสีพวกเนี้ยอย่างสมมุติว่าตั้งต้นไม้เนี่ยมันสามารถเอาไปเป็นแผ่นรอง
ก็คือเป็นเป็นงานดีไซน์นะ เพิ่มลูกเล่นเพิ่มกิมมิคอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะครับอ่า
ใช่ใช่ใช่ครับ พวกคาเฟ่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
น่ารักมากเลยครับคุณเบียร์
ก็สามารถที่จะเอามาตรงนี้ได้
นะครับ ราคาก็คือแบบถ้าอย่างต้นไม้เริ่มต้นประมาณเท่าไหร่ครับคุณเบียร์
ร้อยแปดสิบบาทครับ
โอ้ร้อยร้อยแปดสิบบาทก็ก็เอากลับไปตั้งที่บ้านได้แล้ว
ใช่ครับแล้วร้อยแปดสิบสองร้อยแปดสิบสองร้อยแปดสิบอะไรเงี้ยขึ้นอยู่กับไซส์และก็ขนาดหัวครับ
อ๋อ ครับครับคุณเบียร์ครับ
อย่างไอ้พวกนี้ก็จะไอ้พวกแต่พวกนี้ราคาจะสูงหน่อยเพราะว่าจะเป็นบัวบกผา
อ๋อมันมันคนละตัวกับโบโบโคใช่ไหมครับ
เอ่อ บัวบกผาคือเขาจะไปเกาะกับกับตัวหินหน้าผาใช่
หน้าผาหินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอ๋อ
ดังนั้นการเก็บอาจจะยากตอนเขาต้องไปปีนต้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะหายากกว่า
อ๋อ ครับผมแล้วไป
นะครับถ้าเกิดสังสังเกตคือว่าตัวหัวเขาจะมีตัวเกล็ดนะครับ
ครับผม
อ่ามันจะแตกต่างกัน
อ๋อแล้วแล้วตัวขนาดใบหรือว่ารูปทรงใบมันคล้ายคลึงกันกับตัวโบโบโคดไหมครับคุณเบียร์
ใช่ครับ เขาจะใหญ่ใบเขาจะใหญ่กว่าถ้าดูสังเกตนะครับใบจะใหญ่กว่าแล้วก็
ใบมันจะใหญ่กว่าอ๋อครับครับครับผม
เออเขาจะสีเขาจะดูแบบมีออกมนมนเทาๆผสมนะครับถ้าเกิดสังเกตนะครับ
อืม คือคือเราสังเกตอันนี้อ่ะผมสังเกตข้อสังเกตคือตัวหัวเขาไม่เหมือนกันละไม่เหมือนกับตัวโบโบโคดอ่า
ไม่เหมือน หัวเขาจะใช่ครับเขาจะมี texture ผิวเขาจะมี texture ครับ
อ๋อครับ
ใช่ครับ
แต่แต่เขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมการเลี้ยงก็คล้ายคลึงกัน
คล้ายคลึงกัน
อ๋อดูแลดูแลอย่างเดียวอย่างเดียวกันนะครับน่ารักมากเลยนะครับเนี่ยแวะมาดูร้านพี่เบียร์ได้นะครับอันนี้อันนี้อะไรครับพี่เบียร์
ครับ ครับ ตัวนี้เสน่ห์นางพิมพ์ครับ
เบียร์เขาเรียกว่าเสน่ห์นางพิมพ์นะครับอืม
อย่างเนี้ยครับเขาจะเหมือนอารมณ์แบบโขดหินเก่าๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
ใช่เอ่ออันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นไม้มงคลหมดเลย
ม อ๋อครับ
อันนี้ก็จะเป็นไม้เสน่ห์เรียกเรียกเสน่ห์ครับ
ครับผม
ถ้ามะยมเงินมะยมทองก็จะเป็นไม้เรียกเงินเรียกทอง
อ๋อคือ
แต่ว่าถ้าบัวบกโขดถ้าตามความเชื่อโบราณเลยเนี่ย
ครับ ครับผม
ก็จะพวกอยู่ยงคงกระพันเพราะว่าเขาเป็นไม้สมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม คือคือต้องบอกเลยว่าถ้าแบบต้องการหาไม้ไปไปเยี่ยมผู้ใหญ่เนอะผมว่า
ครับ
work มากเลยนะเออ
อ่ามันก็มี story ของเขาอยู่
เนอะมี story แล้วก็เป็นชื่อมงคลทั้งนั้นเลยนะครับอ๋อนะครับ
ครับ ใช่ครับ นะครับก็นี่ครับอย่างเนี้ยฟอร์มเขาก็จะแบบ
ครับ
ไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคนชอบฟอร์มแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่าอันนี้ก็คือโบโบโคดแต่ว่าด้วยความที่เขามีมีตรงนี้ขึ้นมา
บัวบกโขด ใช่ใช่ใช่ครับ
<laughs> เท่มากเลย
อย่างเงี้ยครับ
ครับผมอันนี้ปรงหรือเปล่าครับ
ต้นปรงครับ
อ๋อต้นปรงใช่ไหมครับอันนี้ก็คือเลี้ยงเลี้ยงสภาพแวดล้อมเดียวกันได้อ๋อครับคุณเบียร์ครับโอ้
ใช่ครับ ใช่ คือจะได้แบบว่าไม่งงเพราะว่าเลี้ยงก็เลยเลี้ยงเหมือนกันหมดก็เลยเลือกเลี้ยงเฉพาะแบบนี้ไม่ได้แบบเลี้ยงไม้แบบไม้ใบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ อ๋อเนอะ เพราะเพราะบางทีอ่ะคนไปเลี้ยงแล้วงงนะอย่างผมเนี้ยเลี้ยงมาเยอะแล้วจนงงว่าเฮ้ยเขาชอบอะไรยังไงใช่แล้วบางทีแบบรดน้ำไม่ถูก
ว่าตัวนี้เขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่อันนั้นเป็นเลยเป็นเหตุผลว่าทางร้านเนี่ยก็เลย
<laughs> ฟอร์มนี้เลยโซนนี้เลยก็คืออ่าครับ
ขอ ใช่ใช่แล้ว แล้วเหมือนกับเราก็จะสังเกตเขาอย่างเนี้ยครับ
ครับ
ถ้าสังเกตเห็นว่าจะมีขอบแดงด้วยอย่างเงี้ยอันเนี้ยเลี้ยงแบบกลางแจ้งบางทีเขาได้แดดได้
ครับ อ๋
นะครับเห็นไหมครับที่เส้นขอบใบอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
บางทีตอนแรกอาจจะไม่มีขอบแดงเนี่ยครับแต่พอเราเลี้ยงไปอยู่กับแดดอยู่อะไรไปบางทีขอบแดงเขาขึ้นมาเองอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
นะครับพวกเนี้ยใบเขาก็จะสมบูรณ์
แล้วแล้วใบสมบูรณ์ดูแข็งแรงมากเลยครับเบียร์นะนะครับ
แล้วอย่างเนี้ยครับ
ครับผมโอ้อันนี้
เวลาเราอยู่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเขาก็จะแบบใหญ่ขึ้นแล้วต้องตัดได้ครับคือบางคนอาจจะแบบโหกว่าใบมันจะงอกก็จะเสียดายในการตัดแต่ถ้ารู้สึกว่าใบมันไม่สวยทรงมันไม่สวยเราก็ตัดทิ้งรอให้เขาแตก
อันนี้เยอะมาก อ๋อ ครับ อืมอืมอืม อ๋อครับ
ยิ่งตัดแล้วมันก็ยิ่งแตกมันก็จะยิ่งได้เพิ่มก้านมากขึ้นครับ
อ๋อเหรอครับ ก็ก็คือธรรมชาติของต้นไม้คือถ้าโดนตัดอะไรไปเขาจะเริ่มเริ่มแตกออกข้างใช่ไหมเออเป็นแบบเดียวกันใช่ไหมครับอ๋อนะครับนะครับ
ใช่เหมือนกันครับ เนี่ยครับอย่างอารมณ์อันเนี้ยครับเขาก็เพิ่งแตกยอดขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
ครับ เออ <laughs> อันนี้อันนี้สำหรับสายแบบชอบแบบสูงๆนะฟอร์มแบบฟอร์มแบบชะเง้อชะเง้อหน่อย
ใช่ใช่ครับ เนี่ยครับอย่างเนี้ยเขาก็ยืดตัวหาแบบเนี้ยครับ
ครับผม ครับ
อันนี้อันนี้ก็คือมะยมอ่ะโซนนี้
อ๋อนี่เขาเรียกว่ามะยมเงินมะยมทองใช่ไหมครับ
อ่าเนี่ยครับจากหัวต้นเมื่อสักครู่ที่เราดูกันเนี่ยครับ
อ่าครับผม
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะออกมาแบบ
ครับ
เดี๋ยวให้ดูเนี่ยครับคือน้องเนี่ยเขาจะนอนตอนเย็นนะครับ
อ่า ครับผม
ตอนนี้ยังมีใบอยู่แต่พอสักประมาณเดี๋ยวหกโมงทุ่มหนึ่งเนี่ยใบเขาจะหุบ
อ๋อ อ๋ออ่า
แล้วเช้ามาเขาก็จะบานอีกรอบนึง
ไม่ต้องตกใจ <laughs> เป็นเป็นเขาเรียกว่าปรากฏการณ์ของเขาอยู่แล้วธรรมชาติอยู่แล้ว
ใช่ครับ อย่างอันนี้จะใบจะมีสองสีก็จะมีใบสีเขียวจะเป็นมะยมเงินแล้วใบสีออก
อ๋อครับผม อ๋อ
แดงๆเนี่ยจะเป็นมะยมทอง
เขาเลยเรียกกันว่ามะยมเงินมะยมทองอ๋อ
ใช่บางทีใบมันจะเหลือบๆเนี่ยครับ
ครับผมโอ้สวยมากเลยครับทุกต้นเลย
เนี่ยครับอย่างเนี้ยคือธรรมชาติมันบางทีเราไม่รู้หรอกว่าหัวเขาออกมาสุดท้ายมันจะเป็นยังไงเราเราอาจจะใช้แสงกำหนดทิศทางเขาได้แต่ท้ายสุดแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับหัวว่าเนี่ยใบเขาจะออกมาเป็นยังไงรูปทรงจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ อืมครับ อื มครับโอ้โหก็
ประมาณนี้
เพลินมากๆเลยคุณเบียร์ต้องบอกว่าคือคือคือเข้าใจแล้วว่าเสน่ห์ของการที่แบบคนมาหลงแบบบัวบกโขดหรือว่าไม้โขดอะไรเงี้ยเป็นยังไงนะครับนะก็แวะมาดูที่ร้านคุณเบียร์ได้นะครับชื่อร้านอีกทีหนึ่งครับคุณเบียร์
ครับอากูชีครับผม
Have a good tree ครับมีเพจไหมครับ
ต้นไม้ดีชีวิตดีครับ
เนี่ยต้นไม้ดีชีวิตดี <laughs> ถ้าต้นไม้กลับดาวเราก็จะเศร้าไปด้วยเนาะนะครับแต่ว่าอันนี้คุณเบียร์บอกแล้วว่าต้องบอกว่าบัวบกโขดเป็นอีกต้นที่เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายครับ
ในความรู้สึกผมนะครับในความรู้สึกผมนะคือเลี้ยงดูแลง่ายนะครับอ่ะก็เดี๋ยวให้คุณเบียร์ช่วยฝากเพจแล้วฝากเบอร์โทรติดต่อร้านด้วยครับ
search เพจนะครับก็ Have a Good Tree เลย
ครับ
ครับแล้วก็เข้าไปก็จะมีทั้งเพจทั้ง
Have a good tree เลย
ไอ จี ชื่อเดียวกันครับ
ครับผมครับ
แล้วถ้าเบอร์ติดต่อก็ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ สอง ห้า สี่ เก้า หก ครับก็โทรมาปรึกษาได้
ได้นะครับโอ้นะครับก็ขอวันนี้ขอบคุณคุณเบียร์มากๆเลยนะครับที่พาชมนะครับอ่ะอย่าลืมแวะมาร้านคุณเบียร์นะครับ
ยินดีเลยครับผม ขอบคุณมากครับยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ